ไม่ดูไม่เห็นแล้วครับเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวพี่น้องจากขุมหมู่ที่ห้าเจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับหมู่ที่สามเที่ยวนี้พี่น้องจากโพธิ์ทองจากบ้านขุมหมู่ที่ห้าก็ผวาแล้วเที่ยวนี้ใส่กันมาจนที่ว่าไม่มีใครยอมกันแล้วคู่ขี้สูสีลูกนี้ขุนช้างเจอกับเทพเทพเจอกับขุนช้างใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาจนที่ว่าไม่มีใครยอมกันแล้วลงพายแบบเต็มไปเอาแล้วครับพี่น้องชาวเรือใครมีแรงดีให้บีให้บดใครมีความสดให้บดให้บีอี้กันมาหนักๆเลยทีเดียว
เอาละครับท่านผู้ชมดูดีๆมีเฮมาถึงเส้นนี้ทีไรไม่ธรรมดาแล้วเรียกว่าหัวใจท่านผู้ชมนี่แทบจะน็อกทีเดียวเอาแล้วลูกน้ำแดงตาแสงสับมาก่อนในเสื้อชุดสีขาวส่วนลูกสีน้ำเงินเอาแล้วเสื้อสีแดงก็เริ่มตะแคงสับมากันเริ่มเบียร์เริ่มบี้เริ่มขยับกี้เริ่มบี้มาเริ่มบี้มาเริ่มบี้มาบี้มาอยู่บี้มาอยู่ตัดทันเลยไม่ทันเป็นอีกเรื่องท่านผู้ชมฟังเสียงบี้แล้วรู้ใจจริงๆว่าแล้วว่าแล้วมายังไงครับโอ้โหจังโอ้ รัว
เข้าเส้นชัย
โอ้ยอ่อนซ่อนเสียงบี้ครับอาจารย์
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเล็กเที่ยวที่ยี่สิบหกระหว่างเจ้าปู่ขุนช้างร่องน้ำแดงพบกับเรือเทพโพธิ์ทองร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง เจ้าปู่ขุนช้างเป็นฝ่ายชนะครับตัวนี้ บ้านไกรสนิท อาจารย์ประวัติบอกว่าอาจารย์ ปีนี้เทพนครไกล ใช้รอเรือไม่ได้ใช้รอลิงเลยนะ ประกาศให้ด้วยชัดๆด้วย อ้าวคนสุรินทร์ด้วยการไม่เป็นไร พี่น้องเทพนครไกลพี่น้องบ้านไกลเสนียดเด้อ นะครับผมกับเกตแก้วบัวคำเที่ยวนี้ เข้าเทียบทุนแล้ว
อยากถาม
เอาเลยเที่ยวนี้พี่น้องครับจับตามองเป็นกรณีพิเศษครับเรือนี้ประเภทห้าดาวประเภทสี่สิบไม้ผาครับเที่ยวประมาณเที่ยวยี่สิบเจ็ดใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเกตแก้วบัวคำพี่น้องจากเมืองบัวเกษตรวิสัยจังหวัดบุรีรัมย์เจอใครไม่เจอนั้นมาเจอกับเรือนี้ที่ไม่ธรรมดาซึ่งมีนามว่าเทพนครไกลพี่น้องจากบ้านไกลเสนียดดูแล้วครับท่าตมสุรินทร์ว่าแล้วก็ลงพายแบบเต็มไปช่วงยาวสาวดีบนนี้ดีใจกระชากแหลงแสงมาสายทางลำแสงกับสามสามเซนกระโดดกระเด็นสองฟากฝั่งลำน้ำเสียวยิ่งดูยิ่งเสียวนะจ้า
ดูดีๆครับท่านผู้ชมสองพลังลูกใส่กันมาแบบเต็มๆเลยทีเดียวหัวถึงหัวท้ายถึงท้ายท้ายต่อท้ายเลยทีเดียวนี้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไหวใครจะหนีจดจ้องให้ดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเจ็ดแก้วหัวครับเจ็ดแก้วหัวครับนำมาแล้วมาถึงปานกลางมายังไงเทพนครไกลกำลังเบียดแรงแซงขึ้นมาดูสิว่าทันหรือไม่ทัน เรียกว่าวันนี้ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมเทพนครไกรก็ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆเดินทางจากทางไกลพยายามลุกไล่ขึ้นมาพยายามเบียดเสียดเสียดสีพยายามลุกไล่ขึ้นมาอยู่ไม่ยอมง่ายๆไม่ยอมง่ายๆว่ายังไงว่ายังไงเริ่มบี้บี้เริ่มขยับบี้เริ่มบี้อยู่เริ่มบี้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 กันมาอย่าบี้นักมันเสียวเอาแล้วเริ่มขยับบี้เริ่มบี้กันอยู่เอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมดูสิว่าเทพนครไกรจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่ยังเบียดอยู่ยังเบียดอยู่ยังเบียดกันมายังเบียดกันมาสุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชัย
โอ้ ขอเสียงตบมือให้พี่น้องชาวเรือหน่อยครับ โอ้ยผู้ใดตบมือไก่ให้ถือรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ตบไก่ถือรางวัล ที่ห้าเขาจะเนาะอาจารย์เนาะ
ลำดับต่อไปครับเป็นการรายงานผลการแข่งขันเรือยาวใหญ่ประเภท สี่สิบใบพาย ระหว่างเกตแก้วโบคำร่องน้ำสีแดงพบกับเทพนครไกลครับร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำ สีแดง เกตแก้วบัวคำเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เอาละครับท่านผู้ชม มาถึงเที่ยวนี้กันบ้าง
<laughs>
เอาละครับท่านผู้ชม คนดูถูกใจหรือว่าเรือถูกคู่คนดูถูกใจครับ
เอาละครับเที่ยวนี้ มาดูซิว่าไอ้หนุ่มสามตูม บ้านตูม ตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุตูม
โอดิน
สู้ตูม สร้างเล่นน้ำดิตูม ก็ยังได้กันในทางบ้านหน่อย สู้แสดงเป็นองค์ประโบเนอรอยยี่สามพันสามให้วีรวัฒน์โยธิน นะครับแต่ว่าช่วงของสงครามไปล่าออก
หงเหินฟ้าเทพปทุมทองครับรอที่จุดหมายแล้ว นะครับรอพรพ่อภูดินครับตอนนี้ นะครับเมื่อเช้าก็ได้เห็นใจพรพ่อภูดินครับเรือรั่ว
อย่าขี่ข้ามเรือรั่วน้ำอย่าข้ามขี่ อยากจะได้ผลงานดีคนไม่ดีอย่าใช้มันเพราะฉะนั้น บทกลอนนี้ได้ ผลทุกยุคทุกสมัยครับมาดูเที่ยวนี้พรพ่อภูดินกับหงเหินฟ้าเทพประทุมทองครับ
นายอำเภอครับเที่ยวนี้ นิ่งแล้วครับ เอาละครับก็นิ่งนานพอสมควรแล้วฮะ อย่านิ่งนานนะนะครับท่านผู้ชมรออยู่นะครับไม่ต้องห่วงนักพากย์นะครับกลัวจะเหนื่อย ลงมาเลยครับปล่อยทีเดียวสามลำก็ได้สี่ลำก็ได้ปล่อยมาเลยเราพร้อมที่จะพากย์ครับไม่ต้องห่วงนะครับพวกเราชัวร์อยู่แล้วนะครับ นะครับโอ้โหส่งสิ่งดีๆให้พี่น้องชมทางบ้านยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็ท่าน น้องลุงนะครับ
ผู้ใหญ่บุษราทอง
ท่านผู้ใหญ่โกษาแล้วก็แล้วก็จุดปล่อยนะครับก็จะเป็น
น้องสาวเล่า
ให้เงื่อนเล่านั่นแหละ มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละไว้คู่นี้ไม่บอกไม่รู้ก็ใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลยทีเดียวเขาบอกว่าสู้กันแรงกันมาหรือไทยใส่กันมาสวยงามพลามแปดไม่มีใครหนีไม่มีใครยอมสู้กันถึงดีกาอย่างแน่นอนเขาบอกจัดจานในย่านนี้ต้องเรือคู่นี้แหละครับท่านพี่น้องเลยน่าจับตามองเป็นกรณีพิเศษหงคนฟ้าเทพปทุมทองเจอใครไม่เจอนะมาเจอกับพยัคฆ์ร้ายจากจังหวัดศรีสะเกษของพ่อผู้เด็ดเอาละไว้อัดกันแบบเต็มที่สายน้ำแตกสามขาเต็มกรณีเต็มเต็มข้อล่อเต็มแรงแสงปิงสุกมาคุณเพื่อนโถโบปิงโลมาตีกันมาแบบไม่มีใครยอมใครแล้
แม่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมต่างคนต่างไปต่างคนต่างบวชต่างคนต่างมีหัวเสียงหัวในเที่ยวนี้ไม่มีใครยอมใครแล้วไม่มีการลดลาวาสอกท่านผู้ชมน้ำกระโชกโคกทางขอเด้งกระจายส่งกลางวันนั้นนั้นเที่ยวนี้มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแล้วครับท่านอาจารย์ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วทั้งคู่นั้นนี่เดียวผมเงินมาเลยปทุมทองว่าจะไปผ่อนความมูลิงผมเงินมาแล้วเบียดกันมาผมเงินมาแล้วเบียดกันมาเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดจี้เอาแล้วเริ่มไปแบบนี้เริ่มไปไปผ่อนความมูลิงเริ่มเบียดตามเริ่มเบียดตามเริ่มคุยกันถึงเอาแล้วไม่ธรรมดาเริ่มเบียดจี้จี้กันอยู่จ้า
ว เอาละไว้เอาละว่ากันทั้งสองลำเดิมแรงตะคุบกอดคอหอมแก้มแถมเลือดรามีไม่ยอมเลิกราไปไหนไปด้วยปทุมทองพ่อผู้ดิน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 และสุดท้ายก็
รั่ว
เข้าเส้นชัย เอา เอา
สุดยอดสุดยอดขอเสียงตบมือหน่อยครับ โอ้โห สู้กันแบบ เส้นยาแดงฝ่าแปดครับเที่ยวนี้
ผลของคณะกรรมการนะครับเพราะว่าหงเงินฟ้าเทพปทุมทองกับพรพระภูดินครับ เส้นแดงผ่าแปดครับ ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ยี่สิบแปดประเภทสี่สิบใบพาย ระหว่างโหนเหมือนฟ้าเทพปทุมทองร่องน้ำแดงพบกับเรือพรพ่อภูดินร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำ สีน้ำเงินพรพ่อภูดิน มีผัวแล้ว
โอ้ มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละไว้รถผลอยู่ทะยานใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวคู่นี้ใส่กันมาชีวิตที่ว่าไม่มีใครยอมกันและพี่น้องครับจับตามองเที่ยวนี้มาดูซิว่าจัดใหญ่จัดเต็มทุนใจไฟกระพริบมาดูซิว่าเรือนี้ที่ไม่ธรรมดามีนะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์เรือยอดพี่พี่น้องจากบ้านกระสังสี่ห้ายี่สิบเอ็ดโมเดลเจอกันไปไม่เจอนะมาเจอกับพี่น้องจากเมืองอุบลเพชรสยามนาวาว่าแล้วว่าลงพายแบบเต็มไม้ช่วงยาวสาวดีบนเวทีจากกระชากแหลงสันมาในนอนสายตามองจ้องไม่หลุดเลยทีเดียวเลยจ้า
เอ้ยเอาละวะนึกว่ามาที่ของเขาของเราก็มาเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มเรียกแรงแสงขึ้นมาว่ายังไงเพชรสยามนาวากำลังเบียดบี้จี้ขึ้นมามาดูสิว่าจะทันหรือไม่ทันมาแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มขยับไปหายแรงแสงขึ้นมาเต็มเลยหนีแล้วจ้า ถือว่าวันนี้เทพศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างจะมาดีนะผู้ชมว่ายังไงเพชรสยามนาวาเพชรสยามพยายามเบียดขึ้นมาอยู่พยายามตีขึ้นมาพยายามเคาะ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 ทำให้เรือสะเดิดสะเดอแม่ไม่ธรรมดาแล้วเริ่มขยับจี้เริ่มขยับจี้เริ่มขยับจี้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 มาแล้วจ้า
เอาละครับมาในขณะนี้เทพศักดิ์สิทธิ์พยายามฉีกตัวนี้ประมาณประมาณหนึ่งลำเรือเราให้เพชรสยามนาวาลงพายแบบเต็มใบบนพี่จี้ตามมาติดๆจะทันหรือไม่ทันเรือทั้งสามลำก็ปลดเกียร์ว่างวางพายหงายมือปล่อยเรือไหล ไหล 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 และสุดท้ายก็รั่วเข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ยี่สิบเก้า เป็นเรือทอดรองบวยเที่ยวที่ สามยี่สิบเก้านะครับเที่ยวที่ ยี่สิบเก้า รอบภาคเช้าเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำแดงพบกับเรือเพชรสยามนาวาร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นไปตามคาดก็เป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับเอาเรือคู่ต่อไปนี้เป็นคู่ปิดท้ายในรอบภาคเช้าอาจารย์พิทยา